ปกติของทานศีลสมาธิ ที่คนสัตว์สิ่งของ ให้ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานให้ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ในร่างกายของ ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นการสร้างทานศีลสมาธิ เพื่อทำให้ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ ดำรง ชีวิต ความเป็นยังอยู่ มักน้อย สันโดษ แยกธรรมธาตุ ทั้งหมดออกจากกันได้อย่างชัดเจน รวบรวมรักษาเฉพาะธรรมธาตุ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นความมั่นคงยั่งยืน ของ ชีวิตเป็นยังอยู่ ของทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สามารถยุติ การถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ไปจากร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปจากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเกิดขึ้นจาก การทำหยุด เป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลส ทำที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อขยาย ขอบเขต พื้นที่ของธรรมกิเลส ธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดพื้นที่ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสทำให้ คนสัตว์สิ่งของ รับเอากิเลสเก็บไว้ในตัว ไม่รู้ว่า เป็นภัยพิบัติ เป็นวิกฤต อุปสรรคของชีวิต กิเลสบังคับหลอกลวง ให้รับ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ในการดำเนิน ชีวิตเป็นยังอยู่ ให้ยอมรับให้คุ้นเคย ยอมสภาพ ของการยึด ธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ ไม่รู้จัก ตัวตนที่แท้จริงของตนเอง ไม่รู้จักแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ไม่รู้ที่สุดของอดีตที่สุดของปัจจุบัน ที่สุดของอนาคต ของชีวิตเป็นยังอยู่ ไม่สามารถกำกับควบคุม ให้ชีวิตเป็นยังอยู่มั่นคง ยั่งยืน สงบร่มเย็น กิเลสให้ยอมรับสภาพ ของความไม่แน่นอน ของชีวิต ที่ไร้การควบคุม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ หล่อเลี้ยงประคับประคองดูแลตรวจตรา ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ดำรงอยู่อย่างสุขสงบร่มเย็น กำกับ ชีวิตเป็นยังอยู่ ให้มั่นคง ถาวร ให้การพัฒนาปรับปรุงธรรมทุกธรรม ให้มั่นคงถาวร เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คนสัตว์สิ่งของ กำกับ ทำให้ ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รอด ปลอดภัย จากธรรมทุกธรรม ด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่หล่อเลี้ยงรักษา ให้คนสัตว์สิ่งของ ดำรงอยู่ได้ อย่างสุขสงบร่มเย็น อยู่กันเป็นทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่มีคุณภาพ มีจำนวนปริมาณ เพียงพอให้กับคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ให้ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง รักษารวบรวมธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทำได้สำเร็จสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ความสุขสงบร่มเย็น ที่เกิดจากธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่คนสัตว์สิ่งของ ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดช พระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยุติวิกฤตอุปสรรคของชีวิตได้อย่าง สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาอาจารย์ขนนกยูง ได้นำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่ม แรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ประสบความสำเร็จ รวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทุกธรรม ได้สำเร็จตลอดเวลาเป็นปกติ ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่สงบร่มเย็น ท่ามกลาง ธรรมทั้งหมด สร้างประโยชน์ พัฒนาปรับปรุงชีวิต จากธรรมทั้งหมด ตามที่ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เรารับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นเป็นปกติอยู่ตลอดเวลา ที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแลตัวตรานิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รอดปลอดภัย ไม่ประมาทจากธรรมทั้งหมด ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป เชิญเราได้ ทำหน้าที่ที่แท้จริงร่วมกันต่อจ้า